นะคะ วันนี้มนจะพามาดูที่ไร่เรานะคะ ว่าตอนนี้ไร่เราเนี่ยปลูกอะไรบ้างนะคะโซนแรกนะคะที่เราทำซุ้มขึ้นมามนใส่หมวกใบใหญ่หน่อยนะ เพราะว่ามันร้อนมาก เพราะว่ามันเราอยู่ในไร่กันนะนะคะ เราอยู่ในไร่กันมันร้อนจริงๆตรงนี้นะคะเราทำเป็นซุ้ม ซุ้มนี้นะคะ เราจะปลูกต้นอะไรบ้างคะป๊าป๊า
มีทั้งมีหม่อนนะครับ
เอ่ อ เอ่อเป็นซุ้มแรกเป็นองุ่นเนาะป๊าเนาะ
เอ้ยองุ่น
อ่า
เป็นองุ่นนะครับมีองุ่นขาวกับเอ้ยองุ่นเขียวกับองุ่นดำ
อ่ามีองุ่นเขียวองุ่นดำนะคะ ซุ้มแรกเดี๋ยวเราเอามาใส่อีกค่ะอีกกี่ต้นคะเฮีย
ขาดอีกเอ่อ
หนึ่ง
อีก
สองสามสี่ห้าขาดอีกห้าเนาะโอเค
อีกห้าต้นนะฮะ
นะคะ เราจะไล่ให้ดูเรื่อยๆเลยอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวนะคะ ผลกระทบนะคะที่เราได้จากโควิดนะคะทำให้หน้าร้านเช่าชุดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอ่าเพื่อนๆนะคะที่มาดูชุดเช่าหรือว่ามา อาจจะถามว่าเออช่วงนี้มนไปไหน เพราะว่าธุรกิจร้านเช่าชุดเนี่ยเปิดไม่ได้เนี่ย ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะ บอกจะบอกว่าโควิดปีแรกนะเงียบมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าเงียบมีงานมาบ้างประปราย แต่คือเราก็ยังมีความกังวลไงคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะ ช่วงนี้เราก็ปิดก่อน แต่ถ้ามีงานอะไรแบบว่า ถ้ามีงานอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าโทรมามนก็จะให้น้องที่ร้านเนี่ยไปเปิดให้บ้างนะคะ ไปเปิดให้ไปดูลูกค้ามาดูชุดนู่นชุดนี่ไปงานนู่นงานนี่ เราก็จะไปเปิดให้บ้าง แต่ว่าเราไม่ได้เปิดแบบว่า เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเหมือนเมื่อก่อนนะเราไม่ได้เปิดแบบนั้นแล้ว เราเปิดเฉพาะที่ลูกค้าโทรมานะคะเอ่อโทรมาแล้วก็บอกว่าจะเข้ามาดูชุดอย่างเงี้ยมนเข้าไปเปิดให้ เพราะว่าช่วงเนี้ย เราก็เราก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนนะคะ หลายๆธุรกิจนะ ก็มีผลกระทบจากโควิดนะคะ ซึ่งเราเองเราก็มองว่าเราคนเคยทำงานทุกวันนะคะเมื่อก่อนเนี่ย เรามีงานทำทุกวันเลยสนุกสนานมีงานนู่นงานนี่มาเรื่อยๆพอมีโควิดนะคะทำให้เราเนี่ย ก็เลยคิดว่าเรามาทำไร่ทำสวนเอานู่นเอานี่มาปลูกนะคะ ซึ่งมนเนี่ยมีไอเดียว่ามนจะปลูกเป็นประเภทดอกไม้กินได้นะคะ ดอกไม้กินได้ ดอกไม้ทุกชนิดที่กินได้เผื่อในวันข้างหน้านะคะ เราจะทำดอกไม้กินได้อ่าแล้วก็มีปลูกผลไม้ ก็จะมีปลูกกาแฟด้วยนะคะ มีปลูกดอกอันเป็นทำเป็นซุ้มดอกอัญชันขึ้นมา อันนี้อีกซุ้มหนึ่งอันนี้อีกซุ้มหนึ่งนะคะป๊าป๊าอันนี้ดอกอะไรจ๊ะ
อันนั้นเป็นดอกช้องนางนะฮะ
ช้องนางนะคะ อันนี้เราก็เพิ่งเอามา แล้วก็ตรงนี้ซุ้มนี้เราจะปลูกเป็นหม่อนเนาะป๊าเนาะ
ใช
ซุ้ม่นี้นะคะ เราจะปลูกเป็นหม่อนตุรกีนะคะ ซึ่งเฮียเขาไปดูมาเป็นหม่อนตุรกีเนี่ยลูกจะใหญ่ แต่ว่าความดกเนี่ยจะไม่เท่าหม่อนไทยเนาะป๊าเนาะจะไม่เท่ามัลเบอรี่ไทยก็คือ
ในในหนึ่งปีจะออกแค่สามครั้ง
หมายถึง
หม่อนตุรกี
หม่อนตุรกีเนี่ยเฮียบอกว่าหนึ่งปีจะออกแค่สามครั้งเนาะ
มันจะไม่เหมือนหม่อนไทยปกติไง
แล้วหม่อนไทยปกติออกยังไง
ก็อาจจะออกทั้งปีแต่ว่าลูกอ่ะอาจจะเล็ก
อ๋อ
ใช่อาจจะมีบางช่วงที่เขาแบบ
แต่ว่าจริงๆของป้าของของป้าที่ข้างบ้านก็ไม่ได้ลูกเล็กนะลูกลูกก็โอเคนะ
ออกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย เล็กมากถ้าเปรียบเทียบกับหมอนตุรกีนะ
อ่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
เกือบเท่าแบบนิ้วโป้งมืออะ
อันนี้เป็นอัญชันนะคะ ซึ่งอัญชันเนี่ยมนเมื่อวานก่อนเก็บไปแล้วเนาะปาเนาะ
ใช่
อัญชันของที่ไร่นะคะมนมนเอามาปลูกแบบผสมผสานนะคะ คือค่อยๆทำไป ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยก็เป็นเราความรู้น้อยนะคะ เรายังไม่มีความรู้แบบเก่งๆเหมือนพี่ๆหลายๆคนที่มีความรู้ที่ทำเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเองเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มทำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมาทำไร่ทำสวน เราก็ ทำแต่ร้านเช่าชุด แล้วก็ทำเกี่ยวกับความสวยความงามมาตลอดนะคะ แต่ว่าพักหลังๆมาเนี่ยเราก็มองว่าเออเราอยากมาหาอะไรทำแบบนี้ดูบ้าง คือจริงๆแล้ว เราคงหนีไม่พ้นหรอกเนาะเรื่องของ อะไรแบบนี้คือต้นไม้แล้วก็ธรรมชาติคิดว่าทุกคนคงชอบนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คงชอบนะคะ สิ่งนี้นะคะ นี่เฮียเขาก็ทำโครงขึ้นมาป๊าป๊าโครงตัวนี้เราใช้โครงเป็น วัสดุ
เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ สงสัยแม่เพนโทรมา โอเค
ฮัลโหลครับ ก็ก็เนี่ยแม่การก็อยู่ไร่เนี่ย ใช่ ใช่ครับ อ๋อ ช่างบอยช่างบอยมากี่โมงครับแม่ อ๋อโอเคโอเคครับ ครับผม ครับครับครับ
จะอัดใหม่หรือว่ายังไง หรือว่ากดให้มันอัดได้อีกแล้วเผื่อจะเดินไปดูอันนู้น
เอาความยาวแค่นั้นพอ
อ๋อความยาวแค่นี้พอใช่ไหม โอเค
จริงๆอันนู้นก็ยังไม่อยากอัดลงเท่าไหร่เนาะ
โอเค โอเค ได้ ตามนั้น
ค่อยแบบค่อยมารีวิวตอนที่มันเสร็จแล้ว
จริงๆมีอยากอัปเดตให้ลูกค้าให้หรือให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยดูไงว่าเออแบบความเคลื่อนไหวมันเป็นยังไงแบบอัปเดตให้คนที่เขามาดูว่าเออแบบ step step เราทำกันแบบนี้นะเราค่อยๆเริ่มทำกันแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับมีอะนะที่มีแบบ อันนี้ใส่ใส่เกาหลีใช่ไหมพี่ภู นี่ใส่เกาหลีนะคะเราก็จะลงใส่เกาหลีกันเนาะ ก็จะเริ่มลง นี่เลยค่ะ
ก็ต้องลงเพิ่ม
เออพี่ก็ว่าใช่ใช่ใช่ รั้วไหน บ้าเหรอเราต้องชิดนู่นอีกดิถ้าจะทำเป็นรั้ว
ก็ไม่ต้องคิดก็ไม่ต้องคิดรั้วไง ก็
คือเหมือน
เหมือนเป็นต้นเคยเห็นต้น
นี้ เพราะว่า
อ๋อ
ต้นคริสต์มาสไหม
อ่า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 ที่มันจะอยู่ในรั้วนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องแบบ
ที่ ที่ป้า ที่ป้าจะทำคือ ในเขตของรั้วเนี่ยคือเราเอาไว้เผื่อเราเดินแต่งต้นมันด้วย
อ๋อโอเค
ถ้ามันเหมือนเบื้องหลังอะ
ถ้ามันชิด
เดินเบื้องหลังอะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่เพราะว่ารั้วของเราอ่ะจะเพราะว่ามันจะชิดเออมันจะอยู่นี่เลย
ถ้า อยู่นี่ เพราะว่าถ้าอนาคต
นี่มันจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย
คือถ้าถ้าอนาคตถ้าฝั่งนี้เขา
นะ
เขาสมมติเขาทำรั้วนะ
อืมอืม
แล้วถ้าเรามาชิดเลยอ่ะ เราอ่ะจะแต่งได้แค่หน้าเดียวคือฝั่งนี้
เออเออ
กับด้านข้างแต่ด้านหลัง
อืม
เผื่อเราข้างหลังเราเดิน
เราจะเดินไม่ได้
อืมอืม
เดินท่อปลาเดินอะไรมาไง
ก็เดินแบบเป็นท่อน้ำท่ออะไรคือกันแบบคนเดินเหยียบอะไรเงี้ย
เออ เออ โอเค
จริงๆอ่ะ
ตามนั้น
อาจจะเป็นพวก อะไรปั๊ม
จริงๆ
ขึ้นโคมพวกเนี้ย
จริงๆอ่ะฉันคิดนะตอนแรก
ต้องใช้ปั๊มดึงน้ำ
ตอนแรกฉันจะซื้อท่อ พี วี ซี มาแล้วเดินหัวก๊อกไปอยู่แถวนี้อะ
อ่า อ่า
เพื่อที่จะดึงแบบสายยางแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
อ่า
นี่นะครับไม้ ใครไม่ใครไม่ยกแต่เราขยันยกมานะ
อ่า เดี๋ยวต้องเอาไอ้ตัวฉีดปลวกมาฉีดเอาไว้หน่อยละไม่งั้นเดี๋ยว
แต่ดินแต่ดินแถวเนี้ยถามว่าหน้าดินเนี่ยคือ เป็นประเภทที่ คือดินเป็น เป็นปลวกชุมดีกว่า ถ้าเป็นไม้อะไรเงี้ยคือมันก็ขึ้นปกตินะ เอ็งไม่เอาจอบอ่ะพี่เอาอีแก่มาอยู่นะ
อะไรอะ
เอาจอบอีแก่มาอยู่